เช้าเลยเนี่ย โอ้โห อากาศแจ่มใส ท้องฟ้าแจ่มใสขนาดนี้เหมาะกับการออกไปผจญภัยเหลือเกินยะฮูเอาแล้ววันนี้เรามี goal อยู่อย่างหนึ่งนะฮะ ก็คือการตามล่าหา material นะฮะ เพื่อไป craft สิ่งสิ่งหนึ่งที่จะช่วยในการผจญภัยของเรานะฮะ สิ่งสิ่งนั้นก็คือ Antique Atlas นะฮะ หรือเรียกง่ายๆ หรือภาษาไทยว่า map นั่นเองนะฮะ เพราะว่าการตามล่าหา Eye of Ender อาจจะเป็นการผจญภัยที่ยาวนาน ซึ่งเราอาจจะไม่ได้กลับมาเจอบ้านอันแสนสวยของเราเป็นเวลานานนะ เพราะฉะนั้นแล้วการมี map ก็จะทำให้เราสามารถกลับบ้านมาได้อย่างปลอดภัยโดยไม่หลงทางนั่นเองนะฮะ What is that? ทำไมกูมัน distract <gasps> Oh my god! So cute! Dude, Root Stalker เราสามารถเป็นเพื่อนกับ Root Stalker ได้หรือเปล่า ได้ไม่ได้กูเก็บแล้ว
เอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปไหนเอากูไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
น่ารักเกินแบบนี้ใครจะทนไหวเล่าโอเค เอาละน้องอยู่นี่นะ เฮ้ย ทำอะไรในกอง เฮ้ย เดี๋ยว อย่าบอกว่ามันขโมย
กูได้ของแล้ว
เอ้ยโย
let's go
where you เดี๋ยวในหนังสือกู หนังสือกู My God. Take me home to the place I belong, West Virginia Mountain Mama ละน้องอยู่นี่นะ เอาอยู่สักสองตัวเดียว เอาละอยู่นี่นะ โอเค ไอ้น้องหยิบอะไรไปอ่ะ โอเค Dude, no, no, no คายออกมา คายออกมาเดี๋ยวนี้ อันนั้นไม่ได้ อันนั้น netherite อันนั้น netherite น้อง หยิบไม่ได้ อันนั้นห้าม ขอพี่ พี่ไม่อยากใช้ความรุนแรงนะ โอเค แต่มันไม่ได้ไปไหน เพราะฉะนั้น อย่าทำหายนะมึง นี่คือวิธีการพูดกับสัตว์เลี้ยงของคุณนะฮะ สิ่งที่เราต้องการคือ redstone เพราะฉะนั้นแล้ว อันนี้มันทำได้ไหม อ๋อ fuck no no โอเค มีทั้ง iron ทั้ง silver เลยมา โอ้โห เวลามืด ใช่เวลาลงเหมืองไหม ใช่แล้วครับ What the fuck is the netherite? Netherite skeleton โอกาสดีๆแบบนี้ ไม่ได้ Oh fuck ไม่มีธนู I'm gonna get that fucking netherite. โอเค ไปไหนแล้ว Target acquire. Let's fucking kill this bitch. ไม่ได้ผลเลย โอ้ fuck โอเค โอเค เอาละ ฉันจะ ตีเป็นหนึ่งที โอเค โอเค สาม ว้าว my god Holy shit มันง่ายเกินไปป่าวะ Holy shit freezing pain cycle most specter sharp ในสงครามมันคือเดิมไหนๆก็ไหนๆละมันลองดาบหน่อยแล้วกัน ไอโย try my new sword ดูพลังดาบอันใหม่ของกู Now I'm unstoppable. <laughs> น้องกวางหลบหน่อยนะฮะ ผมกำลังตามล่าหาเมือง โอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไงแดช โอ้ shit โอ้โอ้โอ้ no no we are going to die no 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 we need to find water I'm gonna die water no Hello I'm under the water <laughs> please help me <laughs> กูจะจัดการคนที่ฆ่ากู กูจะฆ่ามันไม่ให้เหลือซาก เดี๋ยวกูตายเองนี่หว่าอย่านับคำที่ผมพูดไปเมื่อกี้ Where did I die? เดี๋ยวนั่นมัน Oh yes yes อ้าวรู้สึกมีชีวิตอีกครั้งเฮ้ย Oh no no Oh no no Wow Holy smoly fucking macaroni mamma mia that's a big ass tree. Wait what? นั่นมัน หรือว่านั่นคือสิ่งที่ผมเคยเห็นในโปเกมอน ลูเกีย Fuck. <laughs> What the fuck? Power, the power of the sun. Woo! โอ้เราได้อะไรอ่ะ Receive a blessing from Great Noble Sunbird. โอ้ขอบคุณมากครับท่านเทเรกุซ่า Holy shit. หุย What the fuck is this? โอ้ย Oh my god. Holy shit มันดู mythical มาก โอ้ Holy shit.
มันจะไม่ one shot กูใช่ไหม มันตามมันตามมันตาม โอเคโอเคมัน ทีละหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอเคเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเฮ้ยมัน parry ดับเออ อ่ะ เจ็บเยอะโอ้ เฮ้ยไอ้ เฮ้ย โอ้ หลบตีหลบ เฮ้ย นี่โอ้โอ้ no โอ้ no หมู่บ้านกำลังถูกโจมตีชิบหายแล้ว เฮ้ยไอ้ยะเฮ้ยโอเค โอเค เออเอาวัสลามมึงมาจากไหนเนี่ย เอาละ How dare you! โทษทีการผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้ตั้งใจขอโทษ เอาละการจัดการมัน เราสามารถจัดการพวกมันได้ถ้าเราอยู่ร่วมกัน แพนด้ามาจากไหนวะเนี่ย โอ้ sorry แพนด้าแพนด้าแพนด้ากูขอโทษ เออเออ เอาละมาจะระเบิดเจ็บนิดๆนะเพื่อน power check อ้าว เดี๋ยว ไม่นะกา ขอโทษด้วยผมไม่สามารถช่วยหมู่บ้านนี้ไว้ได้ แต่ไอเทมของคุณจะเป็นประโยชน์มากกับผมเพราะฉะนั้นแล้วขอบคุณ มันตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย มันหน้าตาเหมือนไอ อันนั้นในเกนชินเลยอ่ะ มันดู powerful มากแต่ถ้าเราฆ่ามันได้แล้วก็ ไอ้ dude come down here you piece of shit มันเป็นตัว ผลิตเจ้าสลามพวกนี้นี่เอง Come down แน่จริงอย่าพูดซิเอาแน่ Come down please Come down yeah yes <laughs> oh fuck sake ขึ้นไปเองใช่ไหมได้เลยมา <laughs> For fuck's sake fuck you I'm done with you then Out. Oh my god this is it I found it อ่ะเหมือง yes น่ากลัวมาก เชี่ยมืดจริง Oh my god Oh my god ตกใจเสียตัวเอง Hello. Great please something Wait, what?
<laughs> No! Kawaii, not you! Not you! Come on, where are you, redstone man? Redstone boy? There's no redstone here. <gasps> Pufferfish! เก็บไปทำอะไรนะเหรอ เก็บไปเลี้ยงเลยสิครับล้อเล่น เลี้ยงไม่ได้แต่ว่ามันน่ารักปะนะ There's more stuff in there. Hey yo! Check out my crossbow! Fuck you!
Boom.
Thank you. Oh, <laughs> oh my god! Look at me! That's so cool!
Oh my god.
Oh yes, baby! Diamond baby! แม้เราจะมี netherite แล้วก็เถอะนะ แล้วเนี่ยอะไรเนี่ย <gasps> ล้อทรายหนึ่งในดวงตาที่เอาไว้ใช้เปิด Nether Portal เดี๋ยววะ Adventure to find some redstone to make a map. Where the fuck is the redstone? อยากได้ redstone หนึ่งอันมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ Are there redstone here? Just one redstone here. What? Redstone! And then we are done. ทีนี้กูจะออกจากที่นี่ยังไงวะเนี่ย
2,000 years later.
หาทางออกไปได้ทีกูขุดขึ้นแม่งเลยแล้วกัน โอ้สายใกล้ถึงความจริงแล้วใกล้ถึงความจริง Well, that was a nice trip. อย่างน้อยเราก็ได้ redstone มาแล้วนะฮะ ต่อไปที่เราต้องการก็คือหนังสือนั่นเองนะฮะ ซึ่งทำจากกระดาษนะฮะ แล้วก็ leather โอเค Now where the fuck is the sugar cane? โอ้พูดปุ๊บก็เจอปั๊บ
Hello there.
อุ้ยเชี่ยเชี่ยแล้ววะ What the fuck? What the fuck? Get out! โอ้ยถุยอะไรสักกู Holy shit! Okay, sugar cane. Here we go. Whoa! What the fuck is that? Jump. Jump. You sure? You sure we have to jump?
อ้าว ไม่มีอะไรดีวะโอ้ that's the dragon ว่าตอนนี้เราพร้อมจะจัดการเจ้ามังกรเนี่ย เอ้ย yo dragon come here you little shit can catch me you can't even see me you dumb yeah โอ้ leather พอดีเลย ผมไม่รู้มังกรมันรอ <laughs> หนังได้ยังไงแต่โอเค และนั่นคือบ้านของเราใช่ไหม Yes or no? Yes or no? Yes! Finally! Finally! โอ้น้องๆเป็นไงบ้าง เอา netherite กูกลับมาได้ยังค่าเป็นปีแล้วนะมึงอะเราได้ gold coin dragon มา3อันด้วยซึ่งผมไม่รู้มันทำอะไรได้ Let's go! <gasps> So cute! Oh my god! เอาล่ะน้องๆ นี่คือที่อยู่ใหม่นะ โอเค เดี๋ยวทำบ้านให้ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ และในที่สุด ไอเทมที่จะช่วยกันหลง และบันทึกการเดินทางทั้งหมดต่อจากนี้ หนังสือแก้หลงทาง เดี๋ยวกูว่าไม่ใช่ละ And bada bing bada boom and boom แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เรามี map แล้วเราพร้อมสำหรับการไปผจญภัยแล้วนะ เฮ้ยเช้าแล้วตื่นได้แล้ว ขยันกันหน่อย เอาล่ะ map พร้อมทุกอย่างพร้อม Let's go on an adventure.